สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ Saosurin พามาเดินเล่นแถวหมู่บ้านที่ Saosurin อยู่จันเหมือนจานี่ เนาะนี่ ไปดูนี่ Saosurin ชอบต้นไม้ต้นนี้มาก ต้นไม้สองต้นนี้ สวยงามมากจ้ะ นี่ ใหญ่ด้วยจ้ะสองต้นนี้ต้นใหญ่มาก ที่มองไปตรงโน้นนะเพื่อนๆจ้านู่นนะจะเป็นสนามฟุตบอลด้วยจ้าเพื่อนจ้าฝั่งโน้นนะสนามฟุตบอล เนาะ ตอนนี้ดอกไม้ออกเต็มเลยจ้าเพื่อนจ้านี่ ดอกสีเหลืองๆเนี่ย เต็มเลยจ้ะเหลืองเต็มไปหมดเลยจ้ะนี่ เนี่ย เหลืองเต็มเลยจ้ะเพื่อนจ้านนตรงนั้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมันจ้ะ นั่นน่ะ เหลืองเต็มไปหมดเลยจ้ะเพื่อนจ้าตอนนี้ออก สวยงามมากจ้ะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ตรงที่รถออกมานี่ก็จะเป็นวงเวียนจ้ะเพื่อนจ้า ตรงนั้นก็จะเป็นเพนนี่เป็นธนาคารเนาะเพื่อนจ้ะ ตอนนี้อากาศดีช่วงนี้อากาศเริ่มดีเริ่มร้อนแล้วจ้ะ นี่ ดอกไม้ฝั่งโน้นก็เต็มไปหมดเลยจ้ะเพื่อนจ้ะดอกไม้สีเหลืองๆนะเห็นไหม แล้วก็ ข้างหน้านู้นสีเหลืองๆนะมองไปไกลๆก็จะเห็นสีเหลืองเนาะเพื่อนเนาะ เป็นต้นอะไรนะ ต้นรับบ่จ้ะเพื่อนจ้ะ กำลังออกดอกเลยจ้ะรับอ่ะเพื่อนจ้ะ หรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คาโนล่าเหรอดอกคาโนล่าหรือไงเนี่ยหรือว่าดอกรับอ่ะเพื่อนจ้ะ นนจันเพื่อนจ้ะเพื่อนเห็นไหมเนี่ยกำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะสีขาวสีเหลืองนะเห็นปะ เนี่ยนะตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียน เมื่อกลางวันนี้แดดออกดีดีจันเพื่อนจ๋าแต่ตอนนี้แม่งมืดอีกละมืดเหมือนฝนจะตกเลย มันฝนจะตกเลยจันเพื่อนจ๋าเนาะ นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันจ้านี่ก็ล้างรถได้จ้า หนาวจ้าเพื่อนจ๋า ลมเย็นจ้ะ นี่ Saosurin พามาเดิน นู่น Saosurin อยู่ข้างบนนู่นนะจ๊ะเพื่อนจ้านนข้างบนนู่นน่ะนู่น นู่นตรงโบสถ์อ่ะเห็นไหม ตรงที่มีโบสถ์อ่ะ Saosurin อยู่ เพื่อนจ้าดู ไอ้ดอกสีเหลืองอ่ะดอกรับแหละคิดว่า กำลังออกดอก กำลังออกดอกสีเหลืองเต็มเลยจ้ะเพื่อนจ้า เห็นไหม นี่แหละนะ แถวที่ Saosurin อยู่นะหมู่บ้านที่ Saosurin อยู่นะข้างบนนู้นน่ะ นี่เห็นไหม สวยปะสวยไหมเพื่อนจ๋า ตอนนี้แดดหุบไปแล้ว เนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนจ้ะโรงเรียน ตรงนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ตรงนี้เป็นโรงเรียนจ้ะ เนาะ นู่น เนี่ยดอกรับเห็นไหมเพื่อนจ๋า สวยงาม ตรงเนี่ยคนที่ทำสวนพวกนี้เขาบางทีเขาจะปลูกทุกปีไม่เหมือนกันเนาะ ปีนี้เขาปลูกรับ ปีที่แล้วน่าจะปลูกข้าวโพดอะไรเงี้ย หรือปีต่อไปเขาอาจจะปลูก อะไรนะ ข้าวอะไรเงี้ยแล้วแต่จ้ะเขาจะสลับเปลี่ยนไป ทุกปีเนาะ เขาจะไม่ปลูกซ้ำกันจันเพื่อนจ๋าเนาะ สวยงามบ่เนาะ เพื่อนจ๋าสวยงามเนาะ เนี่ยเห็นไหม สวยงามจ้ะ เนาะนี่แหละ Saosurin อยู่แถวนี้แหละจานเพื่อนจ๋าเนาะ เนี่ย Saosurin อยู่ตรงนี้แหละจานเพื่อนจ๋านะเนี่ยพาเพื่อนมาดูอะ อากาศ ดีจ้ะ เนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นบ้านพักคนชราจันเพื่อนจ้ะนะบ้านพักคนชรากำลังสร้างเสร็จแล้วจ้ะ สร้างใกล้เสร็จแล้วนั่นตึกนั้นอ่ะ นี่ก็จะเป็นร้านไอศครีมจ้ะเพื่อนจ๋าร้านไอศครีมจ้ะ เพื่อนจ๋าเนาะ อันนี้ร้านไอศครีมจ้ะเพื่อนจ๋า นั่นก็บ้านพักคนชราจ้ะเพื่อนจ๋าเนาะ ข้างหลังนี้นี่ก็ ว่าอันนี้ก็เป็น อะไร ตัดมาทำไม้เหรอ ขายไม้เหรอร้านนี้เนาะ มันก็จะเป็นธนาคารเนาะ ข้างหลังตรงโน้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลจันเพื่อนจ้า นี่แหละจันเพื่อนจ้า Saosurin อยู่ หมู่บ้านนี้แหละจ้าเนี่ย ถ้าเพื่อนชอบคลิปของ Saosurin ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ Saosurin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ